เล่าเรื่องตัวเองเตือน ‘หนุ่ม กะลา’ หนุ่ม กรรชัย ย้อนดราม่ารถมินิ จนต้องหนีไปอยู่เยอรมัน โดนจับโยงเอี่ยวร่วมวงกระแสข่าวกับเขาด้วยเช่นกัน สำหรับผู้ประกาศข่าวซุปตาร์ หนุ่ม กรรชัย กำเนิดพลอย วัย ห้าสิบสาม ปี หลังชาวเน็ตพร้อมใจกันสาดคอมเมนต์ถึงชื่อของเจ้าตัว ด้วยการอิงไปกับกระแสดราม่าชีวิตรักศิลปินซอฟต์ร็อก ในทำนองว่า รักคนเดียวคือ หนุ่ม กรรชัย กระทั่งล่าสุด หนุ่ม กรรชัยก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ พร้อมกับผู้ประกาศสาว ดอกเตอร์หมวยอริสรา แบบขำๆติดตลก โดยเล่าว่าตั้งแต่มีกระแสข่าวดังกล่าว ตนก็ถูกคนรอบตัวและแฟนๆแซวหนักมาก ไม่เว้นแม้กระทั่งกับพี่ชายคนสนิท อย่างสรยุทธสุทัศนจินดา จนต้องเอ่ยปากขอร้องให้พอเถอะ ก่อนจะย้อนเล่าสั้นๆถึงวีรกรรมความแสบ มินิคูเปอร์เมื่อหลายปีก่อน ซึ่งเคยเป็นประเด็นร้อนสะท้านวงการบันเทิง จนทำให้ตอนนั้นตนเองต้องย้ายไปอยู่ประเทศเยอรมันพักใหญ่